งอม เฮ้ย ว้า เฮ้ย เฮ้อหนาวจริงๆไม่คิดเลยแม้แต่อากาศมันก็สามารถทำให้เยือกเย็นได้ เจ้าคิดว่าเจ้าล่อข้าออกมาแล้วจะสามารถช่วยนางผู้หญิงคนนั้นได้เหรอเจ้าดูทางนั้นสิ หืม เฮ้ ไอเย็นแผ่ออกไปไม่หยุดเลยถ้าเป็นเช่นนี้ไม่นานพื้นที่แถวนี้ต้องกลายเป็นเขตแดนน้ำแข็งอย่างแน่นอน รีบเข้าไปหลบในโลงศพซะแล้วปิดฝาโลงด้วยได้ เฮ้ย ฮึบ ต้องล่อมันออกไปให้ไกลกว่านี้ คิดจะหนีงั้นหรือ โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ สามารถต่อกรกับข้าได้นานขนาดนี้ถือว่าเจ้ายังพอมีฝีมือแต่ว่าคนที่กล้ามีเรื่องกับเกาะซือหลงของข้านั้นตอนจบมีเพียงอย่างเดียว คือตาย นะหนาวหนาวจังเลย ท่านยายท่านอยู่คนเดียวเหงามากเลยสินะอีกไม่นานหมานมันจะไปอยู่เป็นเพื่อนท่านแล้วแต่ว่าคนผู้นั้นเพื่อข้าเขาจึงถูกหยางคังเพ่งเล็ง ท่านที่อยู่บนสวงสวรรค์ได้โปรดปกป้องเขาด้วยนะท่านยาย เพ่ง เฮ้ย อย่า อย่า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  โอ้ เฮ้ย ฮือ เป็นไปได้เช่นไรที่ข้าจะแพ้เด็กเมื่อวันซืนที่อยู่เพียงระดับการก่อเกิดวิญญาณ เกือบไปเกือบไป ยังดีที่มีลูกแก้ววิญญาณไฟที่ศิษย์พี่ชี้ให้ไว้ไม่เช่นนั้นเมื่อคู่ข้าอาจจะไม่รอดแล้ว ไม่หนาวแล้ว เฮ้ แล้วคนล่ะ พี่เฉิน หืม พี่เฉินเป็นเพราะข้าท่านถึงเมื่อคู่ข้ายังสงสัยในตัวท่านข้าเข้าใจผิดไปเองแล้วยังพูดแบบนั้นใส่ท่านอีกข้าขอโทษนะ ถ้าเกิดเจ้ามีโอกาสอีกครั้งเจ้าจะยอมมอบร่างกายข้าหรือเปล่า เฮ้ ว้าผีหลอกเอ้ย ท่านยังไม่ตาย เจ้าเคยเห็นผีมีเงาด้วยเหรอเจ้าทำอะไรทำไมไม่ดูให้แน่ชัดก่อนถ้ายังไม่ตายแล้วทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะท่านรู้ไหมคนเขาเป็นกังวลมากแค่ไหนข้าแค่อยากล้อเจ้าเล่นนะ เจ้ารู้ไหมว่าการที่ต้องเสียคนสนิทไปมันเจ็บปวดมากแค่ไหนมองดูคนที่เป็นห่วงจากไปจากนั้นก็เหลือตัวคนเดียวความรู้สึกแบบนี้มันทรมานมากเจ้าเข้าใจไหมล้อเล่นแบบนี้สนุกมากเหรอ พอแล้วพอแล้วเป็นความผิดข้าเองข้าไม่ควรแกล้งเจ้าแบบนี้ ถ้าจะยินยอมล่ะก็จากนี้ไปข้าจะปกป้องเจ้าเองจนกว่าเจ้าจะเติบโตเป็นผู้ที่แข็งแกร่งแล้วสามารถทำให้ท่านยายวางใจได้ เพราะอะไรกันทำไมท่านถึงดีกับข้า เหตุผลที่แท้จริงนั้นเพื่อรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับจักรพรรดิปี้หลัวแต่ทว่ายังไม่แน่ชัดว่านางเป็นคนชนรุ่นหลังของจักรพรรดิปี้หลัวหรือเปล่าเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดหวังของนางตอนนี้ปิดบังไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าข้าทำให้เจ้าร้องไห้คิดเสียว่าเป็นการลงโทษข้าแล้วกัน ลงโทษงั้นเหรอข้าน่าเกลียดมากเลยงั้นหรืออยู่กับท่านถึงเป็นการลงโทษ พูดตรงๆเลยนะอยู่กับคนแบบท่านนี่ละถึงดวงซวยขยับนิดเดียวก็เล่นเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมแล้วยังไม่ประมาณพลังของตนอีกทำให้ผู้ติดตามเป็นห่วงและหวาดกลัวอาจจะลำบากข้าก็ได้ ถ้าเกิดเจ้าไม่ยินยอมข้าก็จะไม่บังคับเจ้า อย่าคิดจะกลับคำนะ พูดแล้วนะต่อจากนี้ไปท่านไม่สามารถทิ้งข้าไว้แบบนั้นแล้วห้ามไม่สนใจข้าอีก เข้าใจแล้ว ถ้างั้นตอนนี้ก็มาเริ่มเรื่องที่ถูกต้องกันเถอะเรื่องที่ถูกต้อง เฮ้ยไม่รู้เลยจริงๆสมองของเจ้าวันๆคิดเรื่องอะไรอยู่ เฮ้ย พูดมาทำไมเจ้าถึงต้องมาแย่งแหวนนั้นแล้วเพราะอะไรต้องทำร้ายท่านยายด้วย พูดมาทำไมเจ้าถึงต้องการแย่งแหวนนั้นแล้วเพราะอะไรถึงต้องทำร้ายท่านยายด้วย เจ้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาสอบสวนข้า ข้าเตือนเจ้าไว้ก่อนนะคนของเกาะซือหลงอยู่รอบๆนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับข้าล่ะก็พวกนั้นมีเป็นหมื่นๆวิธีที่จะทำให้เจ้าไม่ต่างจากตาย อ๋อเหรอแล้วก็ต้องกลัวใช่ไหม ทางที่ดีเจ้ารีบคายทุกอย่างออกมาซะไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้พวกมันหาร่างเจ้าไม่เจอด้วยซ้ำ ก่อนหน้านั้นข้าได้รับข่าวมาว่ามียายแก่คนหนึ่งได้ค้นพบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในพื้นที่ทางทะเลตะวันออกเฉียงเหนือ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นสามารถช่วยทะลวงระดับพลังของข้าได้ข้าจึงนำคนออกมาเพื่อจับยายแก่นั่น แต่ว่าใครจะไปรู้ถึงแม้ว่านางต้องตายก็ไม่ยอมเอ่ยปากพูดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ที่ไหนแล้วข้าก็ได้พบว่านางกำลังป้องกันแหวนวงหนึ่งในมือของนางเลยคิดจะตัดนิ้วของนางเพื่อเอาแหวนมาดู แต่ทว่าแหวนวงนั้นอยู่ดีๆก็สว่างขึ้นมาทำให้นางหนีออกไปได้ ดูเหมือนว่ายายของเจ้าแม้จะต้องตายก็ต้องส่งแหวนวงนี้ให้ถึงมือเจ้าข้าเดาเลยว่าต้องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของถ้ำวิญญาณแน่นอน ผู้แปลเขาเปลี่ยนจากถ้ำสาเป็นถ้ำวิญญาณนะครับ ว่าไงนะเจ้าพูดถึงที่ยายแก่นั่นพบคือถ้ำวิญญาณงั้นเหรอ ถูกต้องแต่ว่าความสามารถของถ้ำวิญญาณคือจะช่วยรวบรวมพลังวิญญาณให้ทะลวงไปถึงระดับก่อเกิดวิญญาณแต่เจ้าอยู่ระดับรวบรวมวิญญาณถึงเจ้าจะได้มันไปก็ไม่เกิดประโยชน์สิ่งที่เจ้าทำไปทั้งหมดมันสูญเปล่า ไอ้แก่นั่นสมควรตายทำไมมันไม่พูดตั้งแต่แรกล่ะเพื่อทำวิญญาณกระจอกกระจอกทำไมต้องเสียสละยอดฝีมือไปถึง4 คนแล้วข้าก็ต้องมาเจ็บสาหัสอีกมันไม่คุ้มเลยจริงๆ ไม่คุ้มค่างั้นเหรอ นั่นเป็นของล้ำค่าที่ท่านยายของข้ายอมสละชีวิตเพื่อปกป้องแต่เพื่อของที่ไร้ประโยชน์ต่อเจ้าเจ้าถึงกับลงมือฆ่าท่านยายคนเดียวของข้าไปไอ้สารเลว ข้าจะล้างแค้นให้ท่านยายของข้า ระวัง นายน้อย อาการบาดเจ็บของท่านเป็นเช่นไร ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัส เส้นเอ็นขาดสะบั้น เกรงว่า เจ้าหนูเจ้ามีนามว่าอะไร เดิมไม่เปลี่ยนชื่อ นั่งไม่เปลี่ยนแซ่ข้าคือเฉินเลย ก็คือมันนั่นนะทำให้ข้าบาดเจ็บ ข้ามันให้ข้าซะ เรื่องรักษาบาดแผลสำคัญกว่า เฉินเลยเอ๋ย เรื่องในวันนี้ข้าจะจำไว้ แค่นี้ต้องชำระ น่าโมโหที่สุด ใจมันหนีไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ วางใจเธอหยางคังมันได้กลายเป็นขยะไปแล้ว ให้มันมีชีวิตอยู่แบบนั้นละจะทำให้มันเจ็บปวดกว่าตายเสียอีก สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ คือหาถ้ำวิญญาณที่ท่านยายของเจ้าพบ แต่ว่าท่านยายไม่ได้บอกอะไรไว้เลยนะ แล้วพวกเราจะไปหาที่ไหน อย่างน้อยๆตอนนี้ก็รู้ว่าต้องไปทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือ เพียงแค่เราหาไปตามเส้นทาง ข้าเชื่อว่าแหวนวงนี้ต้องชี้นำพวกเราได้ ภายใน1 วันข้าได้พบกับระดับรวมวิญญาณถึง2 คน ดูเหมือนว่าทะเลตะวันออกนี้จะมีเสือซ่อนเล็บอยู่ไม่น้อย การฝึกตนสูงกว่าในขอบเขตนิกายใหญ่เสียอีก จากนี้ข้าต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้ว ว้าว ข้าอยู่เมืองเหลหนิงมาตั้งนาน ยังไม่เคยออกทะเลมาไกลเช่นนี้เลย พี่เฉินท่านเคยออกทะเลไหม แน่นอนว่าเคย ยิ่งไปไกลกว่านั้นข้ายังเคยไปสถานที่ที่ห่างไกลและกว้างใหญ่กว่านี้อีกด้วย ถึงแม้จะเป็นความทรงจำของภพชาติที่แล้ว ตอนนี้คิดถึงก็เป็นหนังความทรงจำอันไกลแสนไกล มองอะไร บินมาตั้ง3 วันแล้ว กินแต่ขนมกับน้ำทุกวัน ท้องข้าก็รู้สึกไม่ดีเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือไง ใช่ใช่เป็นเพราะข้าสะเพร่าเอง พอดีเลย ข้างล่างมีพื้นดิน พวกเราลงไปพักที่นั่น เอาแรงกันก่อนเถอะ ระวัง นี่มันตัวอะไรกัน มันก็เป็นแค่ปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งเท่านั้นล่ะ มันมาได้เวลาเหมาะเจาะพอดีเลยหมานมันเจ้าอยากกินปลาหมึกย่างไหม อยากกินสิ ฝ่ามือสายฟ้า ว้า หา เฮ้ อันตรายจริงๆก็ลอยน้ำอันนั้นไม่คิดเลยว่าจะเป็นเต่าหมื่นปี ถ้าพวกลงไปล่ะก็คงต้องเป็นอาหารของมันอย่างแน่นอน ใช่เลยพี่เฉิน พื้นที่ในทะเลล้วนมีแต่อันตรายน่ากลัวจริงๆ เร็วเข้า เร็วขึ้นอีก ออกแรงกันหน่อย เฮ้ เดินหน้าเต็มกำลัง อย่าให้มันตามมาทันเด็ดขาด เฮ้ย เรือพังแล้ว งอม ฮะเฮ้ย เจ้าอสูรหยุดดูร้ายได้แล้ว เฮ้ย หา ย่า เอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วปีนปีนปีนขึ้นเรือกัน น้องชายต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ถ้าวันนี้ไม่ได้เจ้าช่วยล่ะก็พวกเราคงต้องเป็นอาหารของปลาถั่วถั่วแน่เลย ปลาถั่วถั่ว หมายถึงอสูรตัวเมื่อกี้ไง อย่ามองมันเพียงปลาตัวใหญ่นะ มันเคลื่อนที่ในทะเลได้อย่างไร้เสียง แม้แต่เทพหรือผีก็ยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำมันน่ากลัวกว่าอสูรทะเลอย่างอื่นมากๆ ถ้าเจอกับมันเข้าล่ะก็เรือต้องล่มคนต้องตาย เป็นฝันร้ายของชาวประมงอย่างพวกข้าเลยเหรอ ใช่แล้ว ยังไม่รู้จักชื่อแซ่ของทั้งสองเลย ข้าชื่อเฉินเลย ส่วนนี่น้องสาวข้าหมานมัน สวัสดีนะคะ ที่แท้ก็เป็นน้องเฉิน ตาเท่าอย่างข้าชื่อตู้เกอ เป็นคนของพรรคไห่หุน ข้าจะพูดกับเจ้าตรงๆเลยนะ ถ้าจะเดินทางไปทะเลแห่งนี้ ไม่ควรเดินทางแบบนี้ เพราะว่าในทะเลแห่งนี้มีอสูรดุร้ายมากมาย เดินไปไม่รู้ทิศทาง ง่ายต่อการตกเป็นอาหารของพวกมันได้ทุกเมื่อ <laughs> พูดมาก็ถูก ที่จริงพวกข้าเกือบถูกเต่ายักษ์ที่แกล้งเป็นเกาะลอยน้ำกินแล้ว งั้นก็แบบนี้เป็นอย่างไร พวกเจ้าได้ช่วยพวกข้าไว้ ตาเท่าอย่างข้าไม่มีอะไรตอบแทน ถ้าพวกเจ้าไม่ว่าอะไรก็เดินทางไปพร้อมกับพวกข้าสิ ถ้างั้นก็ดีสุดๆไปเลย ดีจริงๆ ข้างหน้านั้นก็เป็นเมืองตรงเป่ยไห่แล้ว พวกข้าส่งพวกเจ้าถึงที่นี่แล้วกัน ขอบคุณท่านผู้เฒ่ามาก มีอีกเรื่องที่ข้าต้องเตือนพวกเจ้าไว้ มีอีกเรื่องที่ข้าต้องเตือนพวกเจ้าไว้ ในทะเลก็ไม่ดีไปกว่าบนพื้นดินนักหรอก นอกจากสัตว์สูรบนท้องฟ้า และสัตว์สูรบนดินก็ยังมีโจรสลัดอีกด้วย ไม่สามารถป้องกันได้ง่าย แล้วก็ยังมีอีกเรื่อง ไม่ใช่ว่าทุกสถานที่จะสามารถกายเข้าไปได้ พวกเราคนธรรมดานั้น จะไปได้เฉพาะพื้นที่ที่ถูกกำหนดไว้ เป็นพิเศษเท่านั้น ถ้าเกิดไปล้ำเส้นของกองทัพใหญ่ทั้งสามของเมืองเข้าละก็ พวกเจ้าได้มีปัญหาตามมาอย่างแน่นอน กองกำลังใหญ่ทั้งสามงั้นเหรอ ก็คือเกาะจี้เอาพ่อกินซาและตำหนักไฮมอเพราะว่าในทะเลตะวันออกนี้ ทั้งหมดล้วนอยู่ในกำมือของสามกองกำลังใหญ่พวกนี้ มันมีผู้ที่แข็งแกร่งมากมาย พลังสูงส่ง ขนาดสะสมในทะเลยังไม่อาจสามารถต่อกรกับพวกมันได้ นี่คือแผนที่การเดินทาง หวังว่ามันจะช่วยพวกเจ้าได้บ้างนะ เยี่ยมไปเลย ข้ากำลังต้องการมันพอดี งั้นพวกเราก็แยกกันตรงนี้เลย ขอให้พวกเจ้าเดินทางปลอดภัย ละเอียดสุดๆไปเลย ไม่เพียงแค่บอกจุดที่อยู่ในทะเลตะวันออก แต่ยังบอกถึงเขตอันตรายที่อยู่ในทะเลตะวันออกได้อย่างชัดเจนอีกด้วย นี่มันช่วยพวกเราได้มากเลยนะ ถ้างั้นตอนนี้พวกเราจะไปที่ไหนงั้นเหรอ เจ้าดูนี่สิ ข้างหน้ามีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง เป็นที่สำหรับผู้คนในทะเลไปแลกเปลี่ยนและทำการค้าขายกัน ไม่ใช่ว่าเจ้าหิวแล้วเหรอ พวกเราไปที่นั่นเพื่อหาอะไรกินกัน โอเค ไปเลย หืม สูด อร่อยสุดๆไปเลย เจ้าไม่กินเยอะไปหน่อยเหรอ เดี๋ยวก็ปวดท้องขึ้นมาหรอก ช่างมันเถอะนะ ข้าไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้มา3 วันเต็มๆ และมันก็ไม่ง่ายที่จะได้เจอกับของอร่อยๆแบบนี้ แน่นอนว่าต้องกินให้พุงแตกไปเลย เถ้าแก่ขอเพิ่ม10 ถ้วยได้เลย เฮ้อผู้เจ้ากล้าทำร้ายคนของพรรคหยินซา ผู้เจ้าเบื่อการมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม เห็นกันอยู่ชัดๆว่าพวกเจ้านั่นล่ะที่มาเรื่องพวกข้าก่อนคิดว่าตำหนักไข่หม้อของพวกข้าไม่มีคนแล้วสามารถรังแกกันได้ง่ายๆหรอศิษย์น้องทั้งหลายให้พวกมันได้ปาจากฝีมือของตำหนักไข่หม้อซะหยุดก่อนในเกาะเซียนกุยนี้ทุกคนล้วนเท่าเทียมกันไม่สามารถก่อความวุ่นวายได้ คนดูแลของเกาะเซียนกุยนี้คือคนของเกาะจี้เอามันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับข้ามันเกี่ยวอะไรกับพวกข้ากันเจ้านับว่าเป็นตัวอะไร ในเมื่อพวกมันไม่เห็นเกาะจี้เอาอยู่ในสายตางั้นก็สั่งสอนพวกมันซะได้เลย ฮ่ายะยาเฮ้ยยาฮ่า ยา ยา พระยินซาเกาะจี้เอาตำหนักไฮมอพวกเขาเป็นคนของสามกองกำลังใหญ่งั้นหรอไม่ใช่ว่าพวกเขามีเมืองปกครองของตนเองไม่ใช่หรอทำไมถึงได้ปรากฏตัวที่นี่ทั้งหมดและยังต่อสู้กันอีกด้วย นั่นก็เพราะว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์น่ะสิ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็คนของพรรคหนิงซานน่ะสิที่ไปพบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เขาเดิมทีเก็บไว้เป็นความลับเพื่อเอาผลประโยชน์คนเดียวแต่ใครจะรู้ล่ะว่าข่าวมันรั่วไหลออกมาจากทางไหน ตอนนี้ไม่ใช่แค่สามกองกำลังใหญ่ในแถบนี้นะที่รู้เรื่องขนาดตระกูลน้อยใหญ่รอบข้างและกองกำลังอื่นๆในละแวกนี้ยังรู้เรื่องเลยและยังมีพรรคมารที่ได้ยินข่าวนี้และได้มารวมตัวกันเพื่อเอาส่วนแบ่งจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อยเลยทำให้เกาะเล็กๆแห่งนี้คึกคืนขึ้นมานี่ไง เจ้ารู้ไหมว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นถ้ำเซียนวู ข้านึกว่าเป็นถ้ำวิญญาณที่ท่านยายหาเจอเสียอีกว่าแต่ถ้ำเซียนวูเป็นสถานที่แบบไหนงั้นหรอมันทรงพลังมากไหมพวกเจ้านี่ติดดินจริงๆเลยนะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ถ้ำเซียนวูนั้นเกิดขึ้นจากการที่มีสัตว์เทพเคยเข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำนั้นมันเป็นสถานที่ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ข้างในนั้นยังซ่อนสมบัติล้ำค่าไว้มากมายสำหรับผู้ฝึกตนถ้าเกิดได้สมบัติล้ำค่าจากในนั้นสัก2 ชิ้นก็ถือว่าได้ประโยชน์มากมายแล้ว ดังนั้นคนพวกนี้ถึงได้กลายเป็นคนที่มีสายตามืดบอดไม่สนใจสิ่งใดได้ยินมาว่าไม่กี่วันก่อนมีการต่อสู้ในทะเลโดยมีคนตายมากมายบอกไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ชนะหรือแพ้หัวหน้าของทั้ง3กองกำลังเลยออกคำสั่งให้หยุดรบเพื่อออมแรงไว้และให้คนในกองกำลังทุกคนขึ้นมาพักบนเกาะแห่งนี้แล้วเราคำสั่งต่อไป พี่เฉินท่านดูสิคนของเผ่าทะเล น้องชายเผ่าทะเลท่านนี้จะรับอะไรดี ปกติพวกเขานั้นจะอาศัยอยู่ในทะเลลึกน้อยครั้งมากที่จะขึ้นมาบนดินและยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่มีทางคบค้ากับสมาคมมนุษย์ข้าโตมาถึงขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นคนของเผ่าทะเลถึงขนาดทำให้คนของเผ่าทะเลเคลื่อนไหวแสดงว่าถ้ำเซียนบูอันนี้น่าจะมีแรงดึงดูดไม่น้อยเลย มะหมี่ถ้วยหนึ่งเอานี่เงิน <laughs> น้องชายท่านนี้เล่นตลกเก่งจริงๆนี่มันเปลือกหอยจะเป็นเงินได้เช่นไร แต่ว่าพวกเราคนของเผ่าทะเลล้วนใช้สิ่งนี้ในการซื้อขายข้าไม่มีเงินของเผ่ามนุษย์แบบเจ้าหรอก <laughs> แบบนี้ชักจะยุ่งยากแล้วสิ เท่าแก่คิดรวมกับข้าได้เลย จัดไปพ่อหนุ่มรูปงาม จะได้ยังไงล่ะข้าไม่รู้จักกับเจ้าจะให้เจ้ามาจ่ายแทนได้ยังไง ได้พบกันนับว่ามีวาสนาต่อกันถือว่าเป็นการคบค้าสหายใหม่แล้วกัน งั้นก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยในเมื่อเป็นสหายกันข้าก็ยิ่งไม่สามารถรับมันได้ง่ายๆของพวกนี้ล้วนเป็นของที่ข้าเก็บหล่นในใต้ทะเลข้าไม่เข้าใจกฎระเบียบของมนุษย์อย่างพวกเจ้าถ้าคิดว่าไหนคุ้มค่าก็เอาไปได้เลย ช่างเถอะข้าให้เจ้าทั้งหมดเลยแล้วกัน ไม่จำเป็นหรอกหินผลึกพวกนี้ล้วนแต่เป็นของล้ำค่ายากที่จะหาพบราคาของมันไม่ธรรมดามะหมี่ถ้วยเดียวไม่คุ้มค่ากับหินผลึกมากมายขนาดนี้ ไม่ได้พวกข้าคนของเผ่าทะเลไม่ชอบไปหนี้ใครถ้าเกิดเจ้าไม่รับมันไว้ข้าก็จะไม่กิน ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นคนรวยที่โง่มากกว่าถ้าเกิดคบค้าสมาคมกับมนุษย์ยังไม่โดนหลอกจนหมดตัวนี่สิแปลกคนของเผ่าทะเลอายุน้อยแค่นี้ก็โคตรจะดื้อด้านเลย ได้สิงั้นข้าวหินซุยหยินอันนี้ก็แล้วกันนี่ท่านโง่หรือเปล่าหินซุยหยินอันนี้ที่ไหนก็มีเป็นของที่ไม่คุ้มค่าที่สุดแล้ว ช้าก่อน ผังหงศิษย์ของตระกูลผังผังคังหยีนายน้อยตระกูลผัง หินผลึกพวกนั้นพวกข้าวหมดแล้ว นี่มันคนจากตระกูลผังไม่ใช่หรอตระกูลผังแห่งหุบเขาหวงหนิงเป็นหนึ่งในตระกูลที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับหมื่นปีในทวีปเซียนเหยียนไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะมาดูเหมือนว่าจะมีเรื่องสนุกสนุกให้ดูแล้ว สายเผาทะเลผู้ข้าสนใจผลึกพวกนี้เจ้าสามารถบอกราคามาได้เลย หินพวกนี้ข้าได้มอบให้กับพวกเขาไปแล้วอยากซื้อก็ถามเขาแล้วกัน ได้ยินแล้วใช่ไหมบอกราคามา พูดเองตอบเองเก่งจริงๆเลยผู้ข้ายังไม่ได้พูดว่าจะขายเลยจะบอกราคาอะไรกัน นายน้อยของข้าสนใจของของพวกเจ้านะว่าเป็นวาสนาแล้วพูดดีไม่ชอบหรือว่าต้องให้ใช้กำลัง แต่เดิมข้าไม่คิดจะรับหินผลึกพวกนี้หรอกแต่ว่าข้านะมีนิสัยที่เสียอยู่อย่างหนึ่งคือชอบแย่งของที่คนอื่นชอบนะ สหายในเมื่อท่านยินยอมมอบให้ข้าด้วยความสมัครใจงั้นข้าจะรับมันไปอย่างไม่เกรงใจแล้วกัน พวกเราไปกันเถอะ คิดจะไปไหนอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน ในเมื่อที่นี่เป็นพื้นที่ของสามตระกูลใหญ่พวกเราอย่าก่อเรื่องจะเป็นการดีที่สุด น้องชายข้าผังคงยี่เป็นนายน้อยตระกูลผังแห่งหุบเขาหวงหนิงวันนี้ข้าได้ถูกใจหินผลึกพวกนั้นเข้าแล้วถ้าเกิดเจ้ายอมตัดใจจากมันต่อจากนี้ไปเจ้าจะกลายเป็นสหายของหุบเขาหวงหนิงของพวกข้าถ้าเจ้าเจอเรื่องลำบากสามารถเอ่ยนามของพวกข้าไปได้เลยเจ้าคิดเช่นไร หุบเขาหวงหนิงนั้นเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งอย่างมากและยังมีชื่อเสียงในยุทธภพพูดถึงพวกเขาแล้วคนไม่น้อยเลยที่เกรงกลัวพวกเขาชื่อของตระกูลผังนั้นมีค่ามากกว่าหินผลึกไม่กี่ก้อนพวกนั้นเสียอีกเจ้าหนูนั้นได้กำไรก้อนโตแล้ว ตระกูลผังแห่งหุบเขาหวงหนิงหรอ ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเกรงว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ในเมื่อเจ้าไม่ไว้หน้าข้าก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจแล้วกัน ไอเด็กอวดดีไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำศิษย์พี่ข้าสั่งสอนมันเอง ยา ยา เฮ้ย พี่เฉินท่านเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เป็นพลังกัดกร่อนที่น่ากลัวเสียจริงๆถ้าเกิดข้าไม่มีกายยาทองคำคงได้นอนหยอดข้าวต้มเป็นนะ นายน้อยคิดไม่ถึงเลยว่าคนผู้นี้โดนพลังกัดกร่อนของพังหลงเข้าไปแล้วยังสามารถต้านไว้ได้ดูแล้วเขาน่าจะเป็นชนรุ่นหลังของผู้ปิดด่านฝึกตนสักท่านหนึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆยิ่งไม่สามารถปล่อยมันไปได้ ในเมื่อกล้ามาดูถูกตระกูลผังของข้าก็ไม่สมควรมีชีวิตอยู่ สามารถป้องกันพลังกัดกร่อนของข้าได้ ก็นับว่ายังพอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่มันก็แค่นั้นล่ะ ยา มานมันหลบไป เฮ้ย เฮ้ย หนีแล้ว พลังทำลายของมันช่างแข็งแกร่งยิ่งนักเกรงว่าถ้ายังสู้อยู่ที่นี่ผู้บริสุทธิ์จะต้องตกอยู่ในอันตรายเป็นนะ เจ้าหนูคิดหนีงั้นหรือ ใครหนีกันข้าคิดว่าที่นี่มันเล็กเกินไปมากกว่าที่จะรับพลังของข้าได้ต่างหากแน่จริงก็มาสู้กับข้าที่ทะเลสิ ที่นั่นจะเป็นที่ตายของเจ้า ไป พี่เฉิน พวกเราก็รีบตามไปดูเธอ เจ้าหนีไปไหนไม่ได้แล้วไม่ยอมรับความตายเสียเธอ ฮะแล้วคนละ อยู่ข้างหลังนี่ไงฮะ อย่าเฮ้ย อ้อ ตระกูลผังมีดีแค่นี้งั้นเหรอ <laughs> นายน้อยจะให้ข้าลงมือหรือไม่ไม่ต้องเดี๋ยวผู้คนจะกล่าวหาว่าตระกูลผังของเรารังแกผู้อ่อนแอกว่า <laughs> แล้วอีกอย่างผังหงนะยังไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงเลย เฮ้ย ไอ้บาซบยินดีด้วยนะเจ้าทำให้ข้าโมโหสำเร็จ หอกระดูกเขาวิญญาณทะลุทะลวง ยอ ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้สำนึกว่าอะไรคือตายดีกว่าอยู่ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย ไป เฮ้ย เป็นพลังหยินที่โหดเหี้ยมอะไรเช่นนี้ ตอนนี้เจ้าเพิ่งกลัวงั้นเหรอแต่มันสายไปแล้วเหรอนี่คือความแข็งแกร่งของหมื่นวิญญาณเกินกิน หมื่นวิญญาณเกินกินเป็นพลังหยินและพิษเป็นวิชาที่ต้องดูดเกินวิญญาณและมันถูกพวกเหล่านิกายฝ่ายธรรมะมองว่าเป็นวิชาต้องห้าม สามารถฝึกได้ถึงขั้นนี้ในมือเจ้าน่าจะไม่ต่ำกว่า100ดวงวิญญาณ <laughs> ร้อยข้าสำเร็จวิชาหมื่นกระดูกเลือดแห้งนะว่าจิ๊บจอย999ดวงวิญญาณพวกนี้และพวกมันจะต้องรู้สึกเป็นเกียรติที่สามารถช่วยข้าฝึกฝนได้ วันนี้เจ้าจะกลายเป็นดวงวิญญาณที่ 1,000 ของข้าพอดี เจ้ามันสัตว์เดรัจฉานข้าผู้บริสุทธิ์เหมือนผักปลาเพื่อสนองตัณหาของตนวันนี้ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้นะ หา อย่า เฮ้ยอย่า ฮะทำไมกันคิดไม่ถึงเลยว่าแสงทองไม่อาจทำลายวิญญาณชั่วร้ายพวกนี้ได้ เปล่าประโยชน์นะนี่เป็นการรวมตัวของดวงวิญญาณชั่วร้ายทั้ง999ดวงเลยนะเพียงแค่ถูกมันลัดเอาไว้ต่อให้เป็นต้าหลัวจินเซียนก็ไม่อาจรอดไปได้หรอก หา ตายไปซะ ชิบหายแล้ว ไม่นะ ไม่เป็นไปไม่ได้ เป็นระฆังปี้หลัวก้าวสวรรค์ปกป้องข้าไว้